ข้าวนาห้วยพะนะ เหลือโตนชาติ ไปเกี่ยวเอา
นี่กินหนัก
เขาเจ้าแล้วข้าวหมดละ อันนี้สุดท้ายหมู่
เคยอยู่กับหาพอ
ได้ส่ำใดก็เอาตั่ว
เอาไงมันตามง่าย
ข้าวแห้งล่ะ
นี่หลายคนนี้
ข้าวน้ำท่วมเนาะ
น้ำมาสวมมุกนี่ให้เฮา
อืม
จ้างก็บ่ให้
ข้าวเหนียวกับข้าวจ้าวหอมคนละแบบตั่วล่ะ รึจั่งใด กินคนละแบบ
แม่เกี่ยวนี่กินหนัก
ตากข้าว ตากข้าวอีกจัก ตากอีกจักแดดนี่ฮึ
สองสามเดือน สองเดือนพอแล้ว สองเดือน
อืม
มันที มันบาง
ได้ส่ำนี้ล่ะ เอ้า